ค่ะพี่น้องคะก่อนอื่นต้องขอบอกว่าหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ เป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวนี้นะคะค่ะมื้อนี้นะคะขอชื่นชมในความรักสามัคคีความรับผิดชอบของบุคลากรหมอลำเสียงวิหกทุกทุกท่านค่ะ เพราะว่าอีหยังพี่น้องคะมื้อวานที่ผ่านมานะคะทางด้านหมอลำเสียงวิหคค่ะกำลังเดินทางไปทำการแสดง แต่รถบัสคันหนึ่งน่ะพังพี่น้องคะเลยทำให้การเดินทางของน้องๆหลายๆคนค่ะรถบัสหนึ่งพุ่นละนะคะ เดินทางไปถึงงานนั่นแบบช้ากว่าปกติ พี่น้องคะต้องรอรถมารับอีกคันหนึ่งมารับอะพี่น้องถึงถึงสิได้ไป แต่ไม่เป็นอุปสรรคกับบุคลากรของเสียงวิหค สิ่งที่เราจะพูดถึงคือความรักความสามัคคี แล้วก็สปิริตของนักแสดงขององค์กรหมอลำเสียงวิหคพี่น้องคะขอบอกเลยว่า เห็นแล้วประทับใจอ่ะพี่น้องในทางด้านน้องยูเลียเสียงวิหคนะคะ พี่น้องออกมาโพสต์นะคะ บอกว่าแม่นหยังกะล่มฉันบ่ได้รถพังถึงงานน่ะสามทุ่มสี่สิบพี่น้อง เปิดงานพอดีแต่งหน้าห้านาทีขึ้นเพลงบ้านเชียงทำท่านเสยเลยว่าสั่นพี่น้องทำลายสถิติมากว่าสั่นสำหรับน้องยูเลียได้ออกมาโพสต์นะคะ แล้วทางด้านบอสนกพงศกรนะคะเพิ่นก็เลยเห็นน้องยูเลียออกมาโพสต์เพิ่นบอกว่าตำแหน่งก็มีค่าแต่สปิริตมีค่ามากกว่า ชื่นชมนะครับว่าสั่นบอสนกพงศกรเพิ่นก็ได้ออกมาชื่นชมอ่าบุคลากรของเพิ่นนะคะ ที่มีสปิริตในการรับผิดชอบสปิริตในการแสดงนะคะ เพราะว่าน้องๆทุกคนนะคะ เคารพในโตผู้นำองค์กรพี่น้อง ขอบอกเลยว่าบอสนกพงศกรเนี่ยเป็นอะไรที่ลูกน้องน่ะรักมาก เพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่ให้ใจให้ใจกับลูกน้องให้ใจกับน้องๆเป็นกันเองอีกต่างหากพี่น้องคะเป็นเป็นกันเองเป็นครอบครัวที่อบอุ่น เป็นครอบครัวใหญ่ที่อยู่กันแบบมีความสุขมากสำหรับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร วงใหญ่ผู้ใดขาเคยเข้าไปเห็นทางด้าน หลังเวทีเด้อพี่น้องสิรู้เลยว่าเพิ่นอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่จริงๆ เป็นอะไรที่น่ารักเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆ กินง่ายอยู่ง่ายลูกน้องกินจั่งใดหัวหน้าก็กินจั่งซั้นพี่น้องบ่มีการแยกบ่มีคำว่าอันนี้กับข้าวของทีมงานอันนี้กับข้าวของทางด้านหัวหน้าเอากับข้าวดีๆขึ้นรถไม่มีพี่น้องสะตำบักหุ่งกินกันปูสาดกินกับลูกน้อง อันนี้คือความเป็นกันเองของทางด้านบอสนกบอสนกพี่น้องคะกินง่ายอยู่ง่าย แล้วทำให้น้องๆในองค์กรเข้าถึงง่ายพี่น้อง เข้าถึงง่าย เวลางานก็คืองานพี่น้อง เวลาที่ อ่าเลิกทำการแสดงก็คือเพื่อนร่วมงานทำการแสดงกับเป็นกันเองพี่น้องเป็นครอบครัวเดียวกันที่อยู่กันแบบอบอุ่นพี่น้องคะขอบอกเลยว่าบอสนกพงศกรเป็นเยี่ยงอย่างหัวหน้าที่ควรเอาเยี่ยงอย่างพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นคนบ่บ่ถือโต เป็นคนที่ง่ายๆพี่น้องง่ายมากสำหรับบอสนกพี่น้องคะผู้ใดบ่เชื่อเข้าไปเบิ่งหลังเวทีเด้อพี่น้องเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆสำหรับบอสนกพงศกรนะคะแล้ว แฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องพอแต่เห็นทางด้านน้องยูเรียออกมาโพสต์นะคะหลายคนพี่น้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะน้องยูเรียนะคะสุดยอดครอบครัวเสียงวิหกแต่ละคนรับผิดชอบหน้าที่ได้ดีมากๆแบบสุดๆเลยค่ะว่าซั่นพี่น้อง สุดยอดมากองค์กรเสียงวิหกชื่นชมในความรักความสามัคคีความรับผิดชอบของบุคลากรหมอลำเสียงวิหกทุกๆคนค่ะนะคะ สุดยอดจากน้องยูเรียและเสียงวิหกทุกๆท่านนะคะชื่นชมทุกคนเลยสปิริตสุดยอดมากว่าสันพี่น้อง สุดยอดรับผิดชอบต่อหน้าที่ขอชื่นชมองค์กรหมอลำเสียงวิหกทุกๆท่านค่ะว่าสันพี่น้องค่ะ คือ องค์กรสิเดินไปได้ก็ย้อนการ มีเพื่อนร่วมงานที่ดีเด้พี่น้อง การที่ บ่แม่นว่ามีชื่อเสียงแล้วก็จะไปได้สวยเด้พี่น้องการมีชื่อเสียงถ้าไม่มีบุคลากรที่อ่า เป็นอันนึงอันเดียวกันกับเป็นอีหยังที่เดินยากเด้พี่น้องแต่ถ้าคนในองค์กรหรือว่าบุคลากรในในวงของของวงนั้นๆน่ะถ้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันถ้ามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานทุกอย่างก็จะเดินไปได้สวยพี่น้องคะอันนี้ต้องถือว่าเป็นบุญของผู้นำพร้อมยายสิทธิ์ว่า เป็นบุญบารมีที่สามารถปกครอง คนหลายๆพ่อหลายแม่อยู่หันใด ถือว่าบ่แม่นธรรมดาพี่น้องเป็นคนมีบุญมีบารมีเติบหนึ่งเด้จังสามารถคำเว้าประกาศสิทธิ์ออกมาได้คือคำพูดที่ออกจากปากของผู้นำน่ะคือสามารถคนเหล่านั้น เชื่อฟังน่ะพี่น้องถือว่า คนคนนั้นมีบุญมีบารมีสำหรับความเชื่อของยายสิทธิ์นะคะยายสิทธิ์เชื่อมั่นแบบนั้นว่า ถ้าบ่มีบุญบ่มีบารมีสิปกครองคนมวลมากบ่ได้ เออจังเฮาน่ะพี่น้อง ปกครองครอบครัวเจ้าของยังบ่ฟังอยู่พี่น้องคะเอออันนี้คือเชื่อมั่นพี่น้องคะว่าการที่มีบุญมีวาสนาสามารถสิเว้า ออกไปให้คนหลายๆคนเชื่อฟังนี่เป็นอีหยังที่ยากมากแต่ต้องยอมรับในตัวผู้นำอย่างบอสนุบอสนกพี่น้องคะเพิ่นเป็นคนมีบุญมีวาสนาที่สามารถปกครองคนกลุ่มใหญ่ได้ แล้วเป็นอีหยังที่ทำให้ น้องๆหรือบุคลากรฮักในโตของผู้นำพี่น้องคะ อันนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาของเพิ่นนะคะที่ได้มาเป็นอันนึงอันเดียวกันมาร่วมงานกันนะคะจังใดก็ตามสร้างสำหรับยายสิทธิ์เองนะคะเชื่อมั่นว่าการมีหัวหน้าดีมีชัยไปกว่าครึ่ง อันนี้คือสโลแกนของยายสิทธิ์ที่ชอบว่าว่าผู้นำดีมีชัยไปกว่าครึ่งอันนี้จริงแท้แน่นอนเด้อพี่น้องคะเพราะว่าสิ่งดีๆที่เพิ่นค่อยบอกค่อยสอนนะคะแล้วเฮาเอาไปตามเอาไปเฮ็ดตามเอาไปทำตามเอาไปเดินตามสิ่งที่เพิ่นได้บอกได้สอนมาแล้วอ่าอีหยังดีๆสิเข้ามาในครอบครัวในโตเจ้าของเองไหมพี่น้องอันนี้ขอให้น้องๆทุกคนนะคะที่มีโอกาสได้เข้าไปร่วมกับองค์กรหมอลำเสียงวิหคขอให้น้องๆเหล่านั้นรักษาโอกาสไว้ดีๆพี่น้องหาโอกาสยากอยู่เด้บางคนอยากไปกระดอกก็บ่ได้เด้พี่น้องอยากเข้าไปอ่าแต่มันเป็นการยากสำหรับคนที่ยังไม่มีโอกาสแต่น้องๆคนที่มีโอกาสได้เข้าไปร่วมงานกับองค์กรหมอลำเสียงวิหคก็ให้น้องๆนะคะเข้ารบในอ่าหัวหน้าเข้ารบในคำบอกคำสอนเดินตามคำบอกคำสอนที่เพิ่นได้สอนเฮานะคะแล้วเชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆที่เพิ่นได้เสื่อมสอนเฮาสิพาครอบครัวหรือว่าพาตัวเฮาไปสู่ความเจริญในภายภาคหน้าได้อย่างแน่นอนพี่น้องค่ะขอฝากไปถึงน้องๆหมอลำเสียงวิหคทุกๆคนนะคะขอให้เคารพในผู้นำแล้วก็เดินตามอย่างมีคุณภาพพี่น้องคะเชื่อมั่นว่าหลายคนก็สิเห็นอ่าว่าบอสนกพงศกรเพิ่นเป็นคนแบบใดขอฝากเรื่องเล่าวดีๆขององค์กรหมอลำเสียงวิหคนะคะขอให้จับมือกันเหนียวแน่นเป็นพลังบวกให้กันและกันเดินพากันเดินไปอย่างสง่างามนะคะบ่ว่าสิเป็นฤดูกาลนี้ฤดูกาลหน้าก็ขอให้เฮงๆปังๆค่ะสำหรับเสียงวิหคนกพงศกรนะคะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ